เข้าสู่โหมดเลือกตั้งนโยบายหนึ่งที่ไม่ควรจะหายไปเลยก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะ ยังอยู่ในช่วงรอจังหวะที่รอรัฐบาลใหม่ แต่ว่าสารพิษในแม่น้ำกกสายรวกโขงไม่เคยหยุดค่ะ นี่เป็นโจทย์สำคัญของรัฐบาลใหม่ ภายใต้ความจริงที่ว่าผ่านมาแล้ว2รัฐบาล ทั้งรัฐบาลเพื่อไทยและรัฐบาลภูมิใจไทย แต่ก็ยังจบปัญหาที่ต้นเหตุไม่ได้ ดูเรื่องนี้กันต่อในขยายเสียงเปลี่ยนเมืองกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ
เมื่อกลไกของภาครัฐในการแก้ปัญหาแม่น้ำปนเปื้อนหยุดชะงักไปพร้อมๆกับปฏิทินการเลือกตั้งคำถามคือปัญหาของคนลุ่มน้ำกกสายลวกโขงจะถูกแช่แข็งไปด้วยหรือไม่ สัปดาห์ที่ผ่านมาสมัชชาองค์กรพัฒนาเอกชนด้านสิ่งแวดล้อมและสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตค่ะเลยจัดเวทีเสวนาวิชาการคืนข้อมูลสู่ประชาชนหลังกว่า 10 เดือนที่ผ่านมาพบว่าการตรวจของหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานวิชาการที่เกี่ยวข้องเจอค่าสารโลหะหนักเกินมาตรฐานในแม่น้ำกกหลายจุดค่ะนักวิชาการเตือนว่าสารพิษเหล่านี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในแม่น้ำค่ะแต่ว่าปนเปื้อนไปสู่ตะกอนดินไปอยู่ในปลาสัตว์น้ำและพืชผักนั่นหมายความว่าทุกวันที่การเมืองหยุดชะงักความเสี่ยงของผู้คนกลับสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ยมีสองสายเรื่องปลา อันหนึ่งก็คือไม่กล้ากินเลยนะครับ แล้วก็พืชผักด้วยเหมือนกัน อันที่สองก็คือ กินไปไม่เป็นไรยังไม่ป่วยตอนนี้หรอกก็จะเป็นอย่างนั้นนะเราพยายามหา แปลงข้อมูลนะครับ แต่ว่าข้อมูลสำคัญนะครับ พยายามแปลงข้อมูลให้เป็น ทางออกให้ได้นะครับ ทางออกอันนี้มันมีระยะสั้นกับระยะยาว ระยะยาวเนี่ยครับต้องแก้ที่ต้นเหตุเหมือนที่ทุกคนพูดนะครับ ยังไงก็ต้องแก้ด้วยการลดการปลดปล่อยจากต้นทาง พอเสร็จปุ๊บธรรมชาติจัดการไม่ได้ค่อยตามมาฟื้นฟูลำน้ำต่อไปนะครับ อันนั้นคือทางออกซึ่งต้องใช้ข้อมูลแน่นอน เพราะว่าถ้าข้อมูลไม่ประจักษ์ไม่เห็นชัดมันเอาไปเจรจาสื่อสารต่อยาก อันนั้นคือระยะยาว ส่วน solution หรือว่าทางออกระยะสั้นนะครับ คือทำให้เรารอดได้แบบไม่เจ็บไม่ป่วย จนเห็นทางออกระยะยาวนะครับ อันนี้เราพยายามแปลงข้อมูลพวกนี้มาเป็นทางออกให้กับทุกท่านในสรุปนะครับใน 200-300 ตัวอย่างเมื่อกี้ผมสรุปได้สั้นๆแบบนี้ อันนี้คือ take home message เรียกว่าข้อมูลเอากลับบ้านได้นะครับป่าทั้งหมดตอนนี้ 95% อ่ะปลอดภัย 5% อ่ะไม่ปลอดภัย แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาเดี๋ยวไปดูแผ่นสุดท้ายนะครับ มันจะมีช่วงเวลาที่ไม่ปลอดภัยและตำแหน่งที่ไม่ปลอดภัย เราจะตีทั้งลำน้ำว่ามันไม่ปลอดภัยตอนนี้ไม่ได้
นี่คือวิกฤตสิ่งแวดล้อมเร่งด่วนที่กระทบสุขภาพของคนลุ่มน้ำกกค่ะแต่ว่ากลไกในการแก้ปัญหากลับติดอยู่ที่รอยต่อทางการเมืองนะคะคำถามไม่ใช่ว่าแม่น้ำจะฟื้นตัวได้เมื่อไหร่แต่คำถามสำคัญคือประชาชนจะต้องมีชีวิตที่เสี่ยงแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนมีข้อเสนอจากหน่วยงานวิชาการในพื้นที่ถึงนโยบายในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะ
หนึ่งคือแหล่งน้ำใหม่เลย ที่ชาวบ้านต้องได้ใช้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหาให้ชาวบ้านด่วน เพราะว่าทั้งน้ำอุปโภคบริโภค ตัวน้ำทางการเกษตรนี่ครับน้ำอุปโภคบริโภคเราควรจะมีแหล่งน้ำใหม่ตรงไหนได้บ้างฤดูไหนที่จะต้องใช้น้ำเส้นไหนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ตัวของน้ำการเกษตรหรือการเพาะปลูกที่จะมีในอนาคตเราจะต้องใช้น้ำแหล่งไหนบ้างแล้วก็จะมีกระบวนการทำให้มัน มีปริมาณของโลหะหนักน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้อันแรกเลยที่อยากให้ทำครับแล้วก็การตรวจวัดสุขภาพของชาวบ้าน ที่ต้องมีการตรวจวัดอย่างต่อเนื่องแล้วก็ดูว่ามันมีผลกระทบยังไงบ้างก่อนเนี่ยครับอันนี้คืออย่างแรกที่ต้องทำก่อนตอนนี้มันเหมือนหยุดไปหมดเลยเนาะทั้งพรบอากาศสะอาดเองทั้งตัวการแม่น้ำ การปนเปื้อนของโลหะหนักในแม่น้ำทั้งกกสายลวกและสารวินตอนนี้คือมันหยุดหมดเลยดังนั้นทางรัฐบาลชุดใหม่ที่จะมาในอนาคตเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอยากให้นำแผนงานอันนี้ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย ต่อเนื่องหมายถึงว่าทำต่อจากตรงนี้ไม่ต้องนับศูนย์ใหม่ครับเพราะถ้านับเริ่มต้นใหม่หมดทุกอย่างมันก็จะเป็น ใช้ระยะเวลานานแล้วมันก็จะไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ส่งผลต่อประชาชนอย่างเงี้ยครับ
การเมืองอาจหยุดได้นะคะ แต่ว่าสารพิษขยายพื้นที่ไม่หยุดค่ะ และในทุกวันที่ความรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ชัดเจน ความหวังต่อการจัดการปัญหาจากต้นทางยิ่งริบหรี่ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกวันนี้คนลุ่มน้ำกกสายลวกโขงกำลังรอนโยบายที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้จากทุกพรรคการเมืองที่ลงสู่สนามการเลือกตั้ง เพราะผลกระทบเรื่องนี้ไม่ใช่แค่กระทบสุขภาพและวิถีชีวิตของผู้คนลุ่มน้ำค่ะ แต่กระทบไปถึงความหลากหลายและความมั่นคงทางอาหารของคนทั้งประเทศค่ะ
ขอบคุณคุณวิภาพรค่ะ
ขอบคุณครับ